อ่าสวัสดีครับช่างแล็กนะครับ คลิปนี้นะครับอ่าผมจะมาตอบคำถามที่ว่าทำไมนะครับ Inverter ถึงมีนะครับไฟสองเส้นนะครับมีทั้ง N มีทั้ง L นะครับบางคนก็บอกว่ามันเป็น L ทั้งสองขั้วนะครับบางคนบอกเป็น แอล แอล นะครับบางคนงงว่าอันไหน N อันไหน L นะครับวัดทีไรมันก็มีไฟสองเส้นทุกทีเลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับว่าที่จริงแล้วนะครับความหมายของมันคืออะไรนะครับมันมีปัญหาไหมเวลาเราจะใช้งานนะครับอ่าหลายคนถ้าดูจบนะครับอาจจะอ๋อก็ได้นะครับผมจะมีตัวอย่างของ Inverter มาทุกรูปแบบเลยนะครับตัวนี้เป็นไฮบริดหม้อแปลงนะครับส่วนตัวนี้นะครับเป็น off-grid switching นะครับทั่วไปที่เห็นกันได้นะครับตัวนี้ห้าร้อยวัตต์นะครับ SUOER ที บี อี อะไรพวกนี้พวกตระกูล ดี เอ อะไรพวกนี้นะครับเป็น off-grid นะครับนะก็ switching inverter ทั่วไปนะครับตัวนี้เป็น pure sine wave นะครับตัวที่สามนะครับเป็น hybrid off-grid ระบบ switching มาเช็คดูว่าตัวไหนนะครับที่ว่ามีไฟออกมาทั้งสองเส้นแล้วตัวไหนที่ว่ามีไฟออกมาแค่เส้นเดียวนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับ อ่านะครับมาเริ่มกันเลยนะครับเดี๋ยวเริ่มที่เจ้าตัวเล็กนี้ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมเปิดเครื่องนะครับนี่ตอนนี้ on เครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับพัดลมทำงานมีไฟนะครับทีนี้ผมจะใช้ไขควงวัดไฟอ่าวัดให้ดูนะครับแบบอ่าอนาล็อกอ่าบ้านๆเลยนะครับนี่นะเห็นไหม อ่ามันจะมีไฟนะครับ อ่าจิ้มอีกฝั่ง ฟึบเห็นไหม ฝั่งนี้ก็มีไฟเหมือนกันนะครับฝั่งนี้อาจจะอ่อนๆหน่อยนะครับแต่ก็มีไฟทั้งสองฝั่งเห็นไหม อ่าในกล้องก็น่าจะเห็นอยู่นะครับ เห็นไหมมันมีไฟทั้งสองขั้วเลยนะครับอ่าอันนี้เจอปัญหาบ่อยนะครับทีนี้มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับตอนนี้ออนเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะไฟออกปกตินะครับอ่าทีนี้มาเช็คไฟกันดูนะครับ นี่ เห็นไหมอาจจะเห็น แป๊บๆนะครับอ่าผมไม่อยากใช้ปลายไขควงมันใกล้อ่าโครงตัวเครื่องมากเกินไปนี่เห็นไหม อ่ามันมีไฟนะครับอ่าอีกขั้วหนึ่ง ขั้วนี้ก็มีไฟเหมือนกันเห็นไหม มันจะมามาหายหายนะครับเนี่ยนะสรุปนะครับเครื่องนี้ก็มีไฟทั้งสองเส้นเหมือนกันนะครับอ่าทีนี้ มาสู่เครื่องนี้กันบ้างนะครับตัวนี้แตกต่างจากสองตัวนี้หน่อยนะครับเนื่องจากตัวนี้เป็นระบบหม้อแปลงสองตัวนี้เป็นระบบเดียวกันคือระบบสวิตชิ่งนะครับ อ่าทีนี้มาสู่ฝั่งตัวนี้ อ่าโอเคเดี๋ยวเปิดเครื่องนี่ตรงนี้ อืม รอเครื่องทำงานสักพักนะครับ นี่ทำงานแล้วนะครับไฟออกนะอ่าโอเคทีนี้มาจิ้มกันดูนะครับ นี่ตรงนี้เป็น output นะครับอ่าจิ้มฝั่ง N อ่าเดี๋ยวจิ้มฝั่ง L ก่อนก็ได้ นี่เห็นไหม เอาไม่เห็น นะครับ นี่เห็นไหมอ่าอันนี้คือฝั่ง L นะครับมีไฟนะครับทีนี้มาจิ้มฝั่ง N เอาเงียบเห็นไหม ตัวนี้ไม่มีไฟนะครับตัวนี้เป็นระบบหม้อแปลงนะครับเห็นไหม จิ้มฝั่ง N อ่าจิ้มฝั่ง L มีนะครับฝั่ง N ไม่มีนะครับอ่าก็คือระบบเขาออกแบบมาดีนะครับก็เป็น เอ็น แอล เหมือนไฟบ้านปกติเลยนะครับแต่ที่จริงแล้วนะครับ เอ็น แอล มันคืออะไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายจะได้เข้าใจกันนะครับไอ้ที่ระบบ switching พวกนี้นะครับอ่าอย่างสาเหตุแรกที่ว่ามันวัดไฟแล้วมันมีไฟสองทั้งสองฝั่งทั้ง N ทั้ง L ก็คือมันมีความถี่สูงนะครับ ระบบ switching ทำงานด้วยความถี่สูงด้านในนะครับระดับที่ว่า ยี่สิบ หรือว่า สิบ กิโลเฮิรตซ์ขึ้นไปมันมีความถี่ ทั้งความถี่สูงความถี่ต่ำปนกันออกมานะครับอ่าเพราะฉะนั้นเวลาเราวัดไฟมันบางทีมันก็เลยขึ้นเป็นอ่ามีไฟทั้งสองขั้วที่จริงมันเป็นความถี่ที่ปนออกมาด้วยนะครับระบบ switching จะมีปัญหานี้จะเป็นอย่างนี้ที่จริงมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรมันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับก็ไม่ต้องตกใจกันนะครับมีไฟออกมาทั้งสองขั้วก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้วทีนี้ถามว่าระบบหม้อแปลงทำไมไม่เป็นนะครับระบบหม้อแปลงนะครับอ่าไม่ได้ใช้ความถี่สูงเหมือน switching อ่า switching ใช้ความถี่สูงแต่หม้อแปลงใช้ความถี่ไม่สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นการกรองออกมาเนี่ยโดยเมื่อมันผ่านหม้อแปลง ห้าสิบ เฮิรตซ์เมื่อกรองออกมาแล้วนะครับมันทำให้ไฟที่ออกมาเนี่ย ความถี่สูงปนออกมาน้อยนะครับอาจจะมีแต่ออกมาน้อยมันก็เลยทำให้เวลาเราเอาไขควงวัดไฟไปจิ้มดูบางทีอาจจะขึ้นนิดๆนะครับในฝั่ง N นะครับหรือบางบางเครื่องอย่างเครื่องนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับแต่ฝั่ง L เนี่ยมีไฟนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับสรุปสาเหตุที่มันมีไฟทั้งสองอ่าทั้งสองขั้วนะครับก็คืออ่าอย่างแรกก็คือเกี่ยวกับความถี่นะครับอ่าอย่างที่สองนะครับเดี๋ยวผมจะมีอ่ากระดาษมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับไฟบ้านเรานะครับ เอ็น แอล นะครับอ่ามันคืออะไรนะครับทำไมขั้วหนึ่งมีไฟขั้วหนึ่งไม่มีไฟที่จริงนะครับ กระแสสลับนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับที่จริงกระแสสลับมันไม่มีขั้วอยู่แล้วนะครับมันมีทั้งบวกทั้งลบเนี่ยสลับกันไปสลับกันมานะครับเขาถึงได้เรียกว่ากระแสสลับนะครับมันก็ ออกกัน ทั้งบวกทั้งลบซีกบวกซีกลบปนกันอยู่อย่างนี้เขาถึงได้เรียกกระแสสลับนะครับทีนี้ นะครับไฟบ้านเรานะครับมันก็จะผ่านหม้อแปลงแบบนี้นะครับอันนี้เป็น ยกตัวอย่างเป็น ขดหม้อแปลงฝั่ง Input นะครับก็คือมาจากเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับทีนี้นะครับขด Output นะครับก็คือนะครับขดสองร้อยยี่สิบไฟบ้านเรานะครับ เห็นไหม สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ เอ ซี นะครับไฟที่เราคุ้นเคยนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ออกจากหม้อแปลงบนเสาไฟฟ้าก็เข้าบ้านเรานะครับอ่าไลน์นะครับหรือว่า L เนี่ยนะครับก็เดินตามสายเสาไฟฟ้าไปปกติส่วน อ่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับของหม้อแปลงนะครับที่จริงมันก็ยังไม่ได้กำหนดด้วยซ้ำนะครับมันไม่มี N ไม่มี L นะครับ อ่าเราเรามากำหนดเองให้มันมี N กับ L นะครับที่จริงหม้อแปลงเนี่ยนะครับมันมีแค่สายสองเส้นนะครับไม่มี N ไม่มี L นะครับแต่ถ้าอ่าแต่เรานะครับเป็นคนกำหนดให้มันมี N กับ L นะครับก็คือไลน์กับนิวตันนะครับก็คือมนุษย์เรานี่แหละเป็นคนตั้ง สมญานามมันขึ้นมาเองตั้งชื่อมันขึ้นมาเองก็คือ N กับ L นะครับอ่า L นะครับก็เดินไปปกติส่วน N นะครับก็เดินไปคู่กันกับ L แต่ N เนี่ยเขาก็จะเอาลงดินนะครับตามเสาไฟฟ้าทุกต้น ที่มีหม้อแปลงนะครับขั้ว N เนี่ยเขาก็จะดึงลงกาวนะครับเพื่อกำหนดให้มันเป็น N นะครับอีกฝั่งที่ไม่ลงดินมันก็กลายเป็น L โดยปริยายนะครับเดิมที่มันอาจจะไม่เป็น N เป็น L แต่เมื่อใดก็ตามที่เราดึงฝั่งหนึ่งลงดินอีกฝั่งมันก็จะกลายเป็น line นะครับหรือว่ากลายเป็น L นั่นเองนะครับเราเป็นคนกำหนดให้มันเองมันก็เลยมี เอ็น แอล นะครับเมื่อเราใช้ไขควงวัดไฟจิ้มนะครับ ถ้ามาจิ้มที่ N เนี่ยแน่นอนนะครับตัวเราก็เป็นอ่าเรายืนอยู่บนพื้นมันก็เปรียบเสมือนมันขั้วเดียวกันเนี่ยนะครับอ่าเราอ่ายืนอยู่บนพื้นเราก็สัมผัสกับกาวนะครับมาจิ้มกาวซึ่งมันเป็นขั้วเดียวกันแน่นอนไฟก็ไม่ติดไขควงวัดไฟมันก็วัดแล้วมันก็ไม่มีไฟนะครับแน่นอนทีนี้เมื่อเรามาจิ้มฝั่ง L มันก็มีไฟเนื่องจากว่ามันครบวงจรกันนะครับเรายืนอยู่บนดินนะครับแล้วก็มาจิ้ม L มันก็ครบวงจรนะครับไฟก็โชว์ที่แลมป์หรือไขควงวัดไฟนั่นเองนะครับทีนี้หลักการนี้นะครับ จำหลักการนี้ไว้ดีๆนะครับเมื่อเรารู้หลักการแล้วนะครับทีนี้อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับมันก็เปรียบเสมือนหม้อแปลงนะครับมันเป็นแหล่งกำเนิดชนิดหนึ่งนะครับซึ่งมันโดยตัวมันเองออกมาเนี่ยมันไม่มี เอ็น แอล อยู่แล้วนะครับมันเรายังไม่กำหนดให้มันนั่นเองนะครับไฟก็ออกมาเป็นกระแสสลับขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยนะครับรูปขึ้นแบบนี้นะครับอ่ามันเป็นกระแสสลับออกมานะครับออกมาโดยที่เรายังไม่กำหนดให้มันเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มี N ไม่มี L นั่นเองนะครับถ้าเราจะทำให้มันเป็นเหมือนไฟบ้านเราก็กำหนดให้มันแค่นั้นเองนะครับเอาเส้นใดเส้นหนึ่งไปลงกาวนะครับมันก็จะกลายเป็นนิวตันโดยปริยายอีกเส้นหนึ่งจำได้ไหมเมื่อกี้นะครับอีกเส้นถ้าเป็นนิวตันอีกเส้นมันก็ต้องเป็นลายก็แค่นั้นเองง่ายๆนะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับในตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างเอาเครื่องนี้เลยนะครับเมื่อกี้นะครับอย่างที่วัดให้เห็นแล้วนะครับมันมีไฟทั้งสองเส้นเลยนะครับแต่เดี๋ยวผมจะกำหนดให้มันนะครับเหมือนกำหนดอ่าเหมือนการไฟฟ้าเนี่ยกำหนดให้หม้อแปลงเลยนะครับกำหนดนิวตันให้มันนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะกำหนดนะ อ่าโดยใช้ตัวนี้เป็นสายดินนะครับสายกาวนั่นแหละนะครับอ่าเขาอ่าที่ที่เครื่องเนี่ยนะครับอ่าไม่รู้จะเห็นไหมด้านใต้เขาจะกำหนดมาแล้วนะครับ เอ็น แอล นะครับแต่ที่จริง อ่ามันยังไม่สมบูรณ์เนื่องจากว่าการที่จะกำหนด เอ็น แอล โดยสมบูรณ์อ่า N เนี่ยนะครับหรือว่านิวตันต้องลงดินนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะกำหนดให้มันนะครับขั้วนี้ให้มันเป็น N นะครับที่จริงนะครับเรากำหนดขั้วใดขั้วหนึ่งก็ได้นะครับนะเนื่องจากมันออกมาเป็นกระแสสลับอยู่แล้วนะครับเราเอาเส้นใดเส้นหนึ่งลงดินก็ได้มันก็จะกลายเป็นนิวตันนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าเดี๋ยวเอาฝั่งนี้ลงดินนะครับเดี๋ยวจะสลับ ให้ดูด้วยนะครับ นะเมื่อกี้เช็คให้ดูแล้วมีไฟทั้งสองเส้นทีนี้ผมกำหนดนะครับขั้วนี้ให้เป็น neutral อีกขั้วก็ต้องเป็นไลน์หรือว่า L นะครับเดี๋ยวเปิดเครื่อง นะครับ อ่านะครับตอนนี้ผมก็เปิดรันเครื่องอ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่นะครับมีไฟออกนะนะครับทีนี้นะครับลองมาจิ้มฝั่งนี้ที่เป็น L นะครับอ่าแน่นอนมีไฟนะครับ อ่านี่นะครับมีไฟชัดเจนนะครับทีนี้เดิมทีฝั่งนี้มันมีไฟทีนี้มาลองจิ้มกันดูเห็นไหม ดับเงียบสนิทเนื่องจากเรากำหนดให้มันเป็น neutral หรือว่าเป็น N เรียบร้อยแล้วเห็นไหม มันก็จะมีไฟแค่เส้นเดียวแค่ฝั่งเดียวเห็นไหมฝั่งนี้ไม่มีไฟแล้ว ดับสนิทเลยนะครับ เนี่ยนะครับอันนี้เป็น L เห็นไหม เราเองนะครับเป็นผู้กำหนดนะระหว่าง N กับ L นะครับตัวเครื่องมันออกมาเป็นกระแสสลับมันไม่รู้ด้วยซ้ำว่า เอ็น แอล เป็นยังไงนะครับเราเป็นคนตั้งชื่อหรือว่ากำหนดค่าให้มันนั่นเองนะครับส่วนสายกาวสายดินคืออะไรนะครับ กาวนะครับมันเป็นจุดที่สำหรับเวลาไฟช็อตหรือว่าไฟ leak ไฟกระโดดอย่างเงี้ยมันจะลงกาวนะครับส่วนถ้าใครจะกำหนดแบบนี้นะครับกาวนะครับก็ต้องเอาไปตอกอีกที่หนึ่งนะครับส่วน N นะครับแนะนำตอกคนละหลักนะครับถ้ากำหนดเครื่องไฮบริดแบบนี้ถ้าจะกำหนด เอ็น แอล ให้มันนะครับกาวตอกเส้นหนึ่ง N ตอกเส้นหนึ่งนะครับห่างกันสักประมาณเมตรหรือเมตรห้าสิบอะไรอย่างนี้ก็แนะนำนะครับทีนี้นะครับมันเป็นงี้จริงไหมเดี๋ยวมาลองให้ดูอีกทีนึงนะครับจำไว้นะเมื่อกี้ วัดฝั่งนี้มีไฟเห็นไหม อ่าวัดฝั่งนี้ไม่มีไฟนะครับทีนี้ผมจะกำหนดให้ฝั่งนี้เป็น neutral หรือว่าเป็น N บ้างนะครับ อ่านะครับทีนี้เปิดเครื่องเรียบร้อยทีนี้มาลองกันดูนะครับเมื่อกี้นะครับจำได้ไหมว่าฝั่งนี้มันเป็น L ฝั่งนี้เป็น N นะครับทีนี้ผมสลับให้มันแล้วเห็นไหม ฝั่งนี้กลายเป็น N นะครับฝั่งนี้กลายเป็น neutral นะครับฝั่งนี้กลายเป็น line หรือว่า L เห็นไหม เนี่ยมันอยู่ที่เรากำหนดนะครับว่าจะให้ขั้วใดขั้วหนึ่งเป็น N หรือว่า neutral นะครับอ่าถ้าขั้วใดขั้วหนึ่งเป็น neutral อีกขั้วมันก็ต้องเป็นไลน์ก็แค่นั้นเองนะครับขั้วหนึ่งเป็น N อีกขั้วต้องเป็น L นะครับทีนี้เครื่องแบบนี้ทำได้ไหมเดี๋ยวมาลองให้ดูนะครับ อ่าทีนี้มาดูเครื่องนี้บ้างนะครับเดี๋ยวผมวัดไฟให้ดู นี่เห็นไหมช่อง N มีไฟนะครับ L ก็มีไฟ นะทีนี้ผมจะกำหนดให้มันเป็น neutral แล้วก็จิ้มดินลงไปนะครับ ที่จริงนะครับมันมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะถ้าใครเผื่อใครใช้บนรถอ่าเผื่อใครใช้บนรถอาจจะถามว่าอ้าวแล้วอ่าฉันจะเอาลงดินยังไงในเมื่อใช้บนรถนะครับที่จริงมันมีไฟออกมาทั้งสองเส้นเราก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับมันไม่ได้มีผลอะไรกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับนะใช้บนรถก็ไม่ต้องไปตอกสายดินก็ได้นะครับถ้ามันเคลื่อนที่อยู่นะนะครับทีนี้มาเช็คกันดู เห็นไหมไม่มีไฟแล้วนะครับ เนื่องจากเรากำหนดให้มันเป็น neutral ไปแล้วนะครับ ทีนี้อีกฝั่งหนึ่งเห็นไหม ฝั่งนี้ก็จะเป็นลายโดยปริยายนะครับ อีกฝั่งเป็น neutral อีกฝั่งก็จะกลายเป็นลาย เห็นไหม ฝั่งนี้ก็จะไม่มีไฟเห็นไหมมีไฟขั้วเดียวเหมือนกันไฟฟ้าทุกอย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับเรากำหนดนะครับ ว่าจะให้ขั้วใดเป็น N หรือขั้วใดเป็น L นะครับ แค่นั้นเองนะครับ ส่วนเครื่องหม้อแปลงนะครับเขาทำมาดีอยู่แล้วนะครับ เราก็ต่อ N ถ้าอยากกำหนดจริงๆ อยากกำหนดให้มันเหมือนไฟฟ้าทุกอย่าง ก็ต่อขั้ว N ลงกาวนะครับ ก็ขั้ว L มันก็จะได้เป็น L อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองนะครับ แถมยังถ้าต่อเข้าระบบบ้าน ระบบการดูดการช็อตต่างๆ ก็จะได้ทำงานเต็มรูปแบบนะครับทีนี้นิดนึงนะครับสำหรับเครื่องไฮบริดนะเดี๋ยวขออนุญาตปิดเครื่องนี้ก่อนนะครับสำหรับเครื่องไฮบริดแล้วนะครับ ถ้ามีการต่อ เอ ซี input นะครับ ผมไม่แนะนำให้เอา N หรือว่า neutral ของมันไปลงกาวนะครับ ไม่ต้องอไปกำหนดขั้วให้มันก็ได้นะครับ เอาลงก็ได้แต่ที่จริงไม่แนะนำนะครับ เนื่องจากว่า เอ ซี input เข้าไป มันไปผ่านกระบวนการต่างๆนะครับปูยี่ปูยำ ผ่าน switching ต่างๆนะครับทำให้ output มันออกมาเนี่ยนะครับ เราเข้า เอ็น แอล ถูกต้องแต่ output ถ้าเป็นลักษณะผ่าน switching มาแล้ว output มันมีทั้ง N ทั้ง L ปนกันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา N ของ output มันไปลงดินนะครับ มันอาจจะเกิดปัญหากับ Inverter ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามี เอ ซี input นะ ไม่ต้องต่อ N ลงกาว ไม่แนะนำนะครับ ถ้าต่อก็ลองดูก็ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ถ้าไม่มี เอ ซี input นะครับ สามารถเอา N ลงกาวได้เลยนะครับนะย้ำอีกทีนะครับ มีแค่แบต มีแค่แผงเนี่ย อยากกำหนด เอ็น แอล ก็เอาขั้วใดขั้วหนึ่งไปลงกาว มันก็จะกลายเป็น neutral หรือกลายเป็น N นั่นเองนะครับ เครื่องพวกนี้ไม่มี เอ ซี input อยู่แล้วไม่มีปัญหานะครับ อยากกำหนดกำหนดได้เลยนะครับ ส่วนเครื่องหม้อแปลงนะครับ มี เอ ซี input นะครับ ขอแค่เราต่อเข้าถูกต้องนะครับ เอ็น แอล ต่อเข้าถูกต้อง อีกฝั่งหนึ่งนะครับ N ของ output เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นขั้วเดียวกันกับ N ฝั่ง input นะครับ เนี่ย neutral มันจะเชื่อมถึงกันอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นต่อลงดินก็ได้ หรือไม่ต่อลงดินก็ได้ เนื่องจากว่า neutral ฝั่งนี้ฝั่ง input เนี่ยนะครับ มันลงดินมาแล้วนะครับ มันเป็นกาวมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะต่อฝั่ง output มันลงดินหรือไม่ต่อลงดินก็ได้นะครับ ใครอยากสบายใจเอาที่สบายใจก็ต่อฝั่ง N เนี่ยของ output เนี่ยลงดิน มันก็จะกลายเป็น N อย่างสมบูรณ์ L ก็จะกลายเป็น L อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ ก็หวังว่าคงจะได้คำตอบกันนะครับ หากอธิบายมากไปไม่เข้าใจหรืองงนะครับ ก็คอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปได้นะครับ อันไหนตอบได้ผมก็จะตอบ อันไหนตอบไม่ได้ ผมจะไปหาคำตอบมาให้นะครับ ถ้าหาไม่ได้ก็คงจะเงียบนะครับ ก็ประมาณนั้นนะ ย้ำอีกที เราเป็นคนกำหนดนะนี่หลักการอันนี้คือหม้อแปลงไฟบ้านเรานะครับเราเป็นคนกำหนดให้มันจะเอาขั้วไหนลง N เอ่อจะเอาขั้วไหนลงดินมันก็จะกลายเป็น N ขั้วอีกขั้วมันก็จะกลายเป็น L ก็แค่นั้นเองนะครับนะ โอเคนะก็เหนื่อยพอสมควรนะครับสำหรับคลิปนี้เนื่องจากมีคำถามมาเยอะเลยนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าจะได้คำตอบกันไหมนะครับก็ยังไงผมก็พยายามที่สุดแล้วแหละนะครับไม่มีสคริปต์ด้วยก็อธิบายกันไปเรื่อยๆนะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ที่รับชมนะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ